คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ฝันเป็นจริงของแท้ใบแรก เลขเทพชัยให้โชค และสามตัวเน้นๆจากแอดวิษณุ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแอดวิษณุ ทายาทรัฐบาล เมื่อวานนี้แอดมินได้ลงคลิปเลขเด่นให้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้แอดวิษณุให้ตัวเน้นมาแล้ว ให้เด่นหนึ่งกับแปด ฟันเน้นเด่นที่เลขแปด สามตัวมีหนึ่งแปดเก้า สองตัวเน้นมีหนึ่งแปด แปดเก้า กับเก้าหนึ่ง สองตัวรองมีแปดศูนย์กับแปดสอง แปดเก้าก็เป็นเลขที่เพิ่งจะออกไปในงวดสามสิบธันวาคม อาจจะกลับมาอีกในงวดนี้ไหมนะ แปดเก้ากับแปดศูนย์ก็ตรงกันกับแอดกุ้งเต้นและหนุ่มสุพรรณ สำหรับหนึ่งแปดก็ตรงกันกับหนุ่มสุพรรณ อาจารย์จอยคอกช้าง อาจารย์นอตตี้ และเลขเด็ดวันพฤหัสบดี แปดสองก็ยังตรงกันกับแอดเสรี แอดใต้ฟ้า แอดสุดปัง ซองเลข วี ไอ พี ไอ้ไข่ให้โชค และเลขเด็ดวันพฤหัสบดี มาดูกันว่าเลขของแอดวิษณุจะเข้าอีกเดินดีในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันด้วย เทพชัยให้โชค เป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง งวดที่ผ่านมา สิบเจ็ด มกราคม ให้ฟันเน้นๆ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ก็เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะ มาดูกันต่อในงวดนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ให้เด่น แปด ให้สองตัวเน้นๆ แปดหนึ่ง สองตัวรองมี แปดสอง และ แปดสี่ แปดหนึ่ง กับ แปดสี่ ก็ตรงกันกับอาจารย์จอยคอกช้าง และเลขเด็ดวันพฤหัสบดี สำหรับ แปดสอง กับ แปดสี่ ก็ตรงกันกับแอดใต้ฟ้า และเลขเด็ดวันพฤหัสบดี มาดูกันว่าเทพชัยให้โชค จะให้โชคเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางปังๆจากฝันเป็นจริง ผลงาน หก งวดซ้อน งวดล่าสุด สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขล่าง เจ็ดเก้า ก็ไหลขึ้นบนไปนะ แม้บางงวดจะให้บนลงล่าง ให้ล่างขึ้นบน แต่เข้า หก งวดติดๆแบบนี้ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ฝันเป็นจริง ปล่อยเลขท้ายสองตัวมาก่อนนะ มี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง กับ แปดเก้า เลขน่าจะมา แปดศูนย์ กับ แปดเก้า สำหรับชุดสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ปกติก็จะมาในช่วงท้ายงวดเลยนะคะ รอกันก่อนนะ เดี๋ยวแอดมินอัปเดตให้อีกทีนึง ซึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง กับ แปดเก้า ก็ตรงกันกับหนุ่มสุพรรณและแอดวิษณุ มาดูกันว่าฝันเป็นจริง จะเป็นจริงเป็นงวดที่เจ็ดไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ มาจนถึง อี พี ที่ห้าแล้ว เราก็ยังวนเวียนอยู่กับเลขแปดอยู่นะ ซึ่งไม่ได้มีใครก๊อปใครนะ เป็นเพราะว่าแต่ละสำนักอาจจะคำนวณมาจากสูตรเดียวกัน มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขดังจะมาอีกไหม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ